สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีมะโรงค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะอืม อาจารย์จะดูดวงทั้งหมดสามรอบนะคะคือเป็นแบบราศีวันเกิดแล้วก็ปีนักษัตรนะคะจะได้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจ นะคะอืม อย่าลืมเข้ามาดูกันล่ะ เริ่มที่การงานนะคะการงานในเดือนนี้โอ้คุณขยันเชียวนะ ขยันขันแข็งทำมาหากิน นะคะ ใจเย็นสุขุมลุ่มลึก นะคะงานที่เริ่มเอาไว้ก็โอเคดีแล้ว ก็รู้สึกว่าจะเซ็ต เซ็ตได้อย่างลงตัวละ รู้มือรู้จังหวะวิธีการละ นะส่วนงานประจำก็โอเคดี นะคะ เหมือนคุณจะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อืมค่อยๆทำไปใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ตรงนี้ไม่เย็นนะคุณเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วนะคะก็ ใช้ได้ใช้ได้เดือนนี้นะ เรื่องงานนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ เด่นขึ้นมาที่สุดละในเดือนนี้ นะคะ และไม่น้อยหน้ากันก็คือเรื่องการงานค่ะเด่นสุดเช่นกัน โอ้โห มีไพ่ราชานะคะ มีไพ่เก้าเหรียญนะ ขึ้นมามีเดอะซันขึ้นมาด้วยโอ้โห เดือนนี้รายได้งดงามอย่างยิ่งยวดเลยค่ะนะแต่มีอีกหนึ่งใบขึ้นมานี่ นะคะ คือทำบัญชีดีๆก็แล้วกันแบ่งใช้แบ่งจ่ายดีๆและที่สำคัญต้องเก็บเงิน ต้องเก็บเงิน นะคะ มันเหมือนเพื่ออะไรบางอย่างที่คุณรอไว้ เพื่อรถยนต์เหรอคะเพื่อบ้านเพื่อโทรศัพท์มือถือใหม่เหรอ นะเพื่ออ่าหมายมั่น นะจะไปขอแฟนนะเตรียมงานแต่งงานอะไรอย่างนี้ เป็นต้นเป็นต้นการเก็บเงินตรงนี้เพื่อรอเวลาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะแล้ว ขยันน่ะเห็นไหมขยันน่ะแล้ว วางแผนเพื่ออนาคตอันนี้เลยเยี่ยมมาก นะคะมนุษย์ยุคปัจจุบันนี้จะต้องมีแบบนี้ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประจำตัวไปเลยอืมเขาพูดเรื่องนี้กันเยอะเราก็ต้องพูดนิดนึงนะซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์เออ ซอฟต์พาวเวอร์จะเป็นลักษณะของการวางแผนเอาไว้ทั้งหมดนะคะที่เหลือเขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์ก็ลืมจะจะพูด พูดอยู่ก็ลืมเขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์ เออ นะ มีความคิดสร้างสรรค์ แต่การจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์จะต้องเป็นการวางแผนขึ้นมาทั้งหมด อืม เตือนไว้ก่อน พูดไว้ก่อน ไหนๆก็พูดมาละนะคะ สรุปเรื่องการงานการเงินก็ ผ่านโลดเลยค่ะ นะ แต่ก็มีเรื่องสะดุดไหมมีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องแบ่งใช้แบ่งจ่าย คือเอาง่ายๆประหยัดนั่นแหละ เอาง่ายๆนะเรื่องการเงินนะ มีเรื่องสะดุดไหมมี คือเรื่องสุขภาพค่ะ ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่า ถึงขั้นต้องไปรักษาตัวบางที เราไม่ได้เข้าโรงพยาบาลของรัฐบาลหรือว่าที่เรามีสิทธิ์รักษาฟรี แต่ดันไปเข้าเอกชนล่ะ เราก็เลือกไม่ได้บางทีอะเจ็บป่วยใช่ไหมคนเรา อ่า มันก็ต้องมีกันบ้าง ประกันชีวิตอะมีไหมอะไรอย่างนี้ ประกันสังคมล่ะมีไหมอะไรอย่างนี้ บางคนบอกไม่มี ใช้แต่สิทธิ์ของรัฐบาลอย่างเดียวนั่นแหละ ก็ต้องกันเงินเอาไว้ ใช่ไหม อืม เพราะนั้นเดือนนี้เรื่องสุขภาพเกี่ยวข้องกับเงินค่ะ เงินที่คุณหามาได้นั่นแหละ เอามารักษาตัวเอง ไม่มากไม่มาย หายแน่นอน หาย แต่คุณนะทำงานมามันเหนื่อยไง คนเราทำงานมันเหนื่อยนะ แล้วมาเสียไปกับอย่างเงี้ย ถ้าหากไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะ จะเกิดขึ้นกับพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ที่ดูแลคุณ และที่คุณดูแลอยู่ ค่ะ ถ้าไม่เกิดขึ้นเลยแสดงว่าคุณก็สร้างผลบุญของคุณเอาไว้เยอะเช่นกัน นะคะ เดือนนี้มีอะไรให้เหนื่อยไหมไม่มีให้เหนื่อย แม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรให้เหนื่อย มีแต่เหนื่อยจิตเหนื่อยใจที่ต้องเสียตังค์ <laughs> แค่นี้ <laughs> นะคะ อ่ะ สุขภาพก็ผ่านไม่ผ่านนะคะ หายนะ หาย ไม่ ไม่ ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้อง ล้มหมอนนอนเสื่อขนาดนั้นนะคะ ต่อไปเรื่องความรักดีกว่าค่ะ คนโสดนะ <laughs> ดูดวงมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ ยังไม่มีคู่สักที เดือนนี้น่าจะมีแล้วนะ อยู่กับที่ไม่เจอค่ะ ต้องออกไปทำกิจกรรม แน่ ไปเที่ยวข้างนอกบ้านบ้าง นะคะ ไปเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติต่างๆ ไปเที่ยวทะเลนะ ไปเที่ยวตามสถานที่ที่มีแหล่งน้ำต่างๆบ้าง นะคะ สวนธรรมชาติหรือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ National Park อะค่ะ เขาใหญ่เอ่ย อะไรเอ่ยบ้าง เปลี่ยน น้ำตรงน้ำตกอะไรที่ไหนก็ไปบ้าง นะคะ National Park ภาษาไทยว่าอะไรนะ อาจารย์ก็ลืมไปอีกละนั่น <laughs> คนยิ่งมาดูหลาย หลายเพศหลายวัยอยู่นะ อุทยานแห่งชาติ เออ <laughs> สมองนี่นะ จริงๆเลย ประมาณนี้นะคะ คนมีคู่อยู่กับที่ไม่เจอ ต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้าน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติสุข ยังรักกันดีอยู่ค่ะ แต่กรณีที่ มีปัญหากันนั้นก็ต้องง้องอนกันหน่อย โดยการใช้ตัวกลางค่ะ ตัวกลางตรงนี้อาจจะไม่ใช่คนก็ได้ เป็นสติกเกอร์ไลน์ก็ได้ เป็นสิ่งของก็ได้ นะคะ เป็นต้นเฉยๆ คุณต้องรู้นิสัยแฟนคุณนะว่าเป็นยังไง ประมาณนี้เลยค่ะ อืม อ่ะ เรามาสรุปตามหน้าไพ่นี้ดีกว่า เดี๋ยวคุณจะเครียดไปโดยเฉพาะเครียดเรื่องเสียเงินเสียทองไปกับการรักษาสุขภาพในการการดูแลผู้ป่วยที่อาจจะไม่ใช่คุณ อาจจะเป็นญาติ อาจจะเป็นพ่อแม่ ไม่ต้องเครียด แต่ยิ่งเป็นพ่อแม่แล้วเราต้องกตัญญู เราต้องดูแล นี่แหละจะเป็นผลบุญหนุนนำสำหรับทุกท่าน นะคะ บอกเลย ทำมาก็ทำมาค้าขึ้น ค้าขายก็ร่ำรวย เป็นพนักงานก็ได้เงินเดือนเยอะ ทำงานสุขสบาย นะ การดูแลพ่อแม่นะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ต้องรอให้อีกชาติหนึ่งตายแล้วเรามาเห็นบุญไม่ใช่ เราจะเห็นในชาตินี้เลย บาปกรรมก็เหมือนกันนะ แต่เดือนนี้ มันเข้าทางคุณไง มันไม่มีอะไรที่แย่ไปขนาดนั้น เพราะว่าคุณมีเดอะซันอยู่ตรงนี้จบเลย เรื่องที่แย่ของคุณจบเลย นะคะ เพราะไพ่คุณไพ่ตรงนี้นะจะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ โดยเฉพาะเดอะซัน ขึ้นมาตำแหน่งไหนก็ได้ จะค้ำชูดวงชะตาของคุณเอาไว้เยอะเลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้เรื่องการเงินของคุณได้เยอะแน่นอน แต่คุณอุ่นใจว่าคุณจะเอา ไว้ ไว้เก็บอะไรเงี้ยก็มาจ่ายบ้าง จ่ายบ้างนะคะ จ่ายบ้าง อย่าไปเครียดตรงนั้นมาก ดูเหมือน ถ้าหากบุคลิกมันออกมาดูแบบตะหนีทีเหนียวเลย มันก็ ใช่เรื่อง มันเสียบุคลิกภาพ โดยเฉพาะคนที่ทำกิจการเป็นของตัวเองนะ นะ มันจะดูบุคลิกภาพก็จะประมาณนึงอะ แล้วก็รู้ใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาตรงนี้ด้วย นะคะ มันมาดีอะ มัน มันมาดีมากเลย เลิศเลยอะ ใครที่ เริ่มงานอะไรเอาไว้ สำเร็จนะคะ น่าจะ รู้มือรู้เท้าแล้วว่า จังหวะจะคนอะไรมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเราจะสามารถทำเงินทำทองกับมันได้อย่างไร นะคะ เดือนนี้น่าจะรู้ผลแล้ว อืม โอเคเลยอะใครที่ทำ YouTube ทำ Facebook ทำ TikTok ก็คนซับก็เพิ่มนะคะ เดือนนี้คน Subscribe เพิ่มนะคะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างคนหมดแหละแน่นอน โชคดีจะค่อนจะเทมาทางคุณหมดแหละนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยใช้ชีวิตประจำวันตามปกติสุขนะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ